Present จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวิลเลเจอร์ขายของเสียงเหี้ยมากณร้านวิลเลเจอร์ ชื่อแม่งก็วิลเลเจอร์ตัวแม่งก็ชื่อวิลเลเจอร์ นั่นละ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 ฮะร้านวิลเลเจอร์นี่นะ อ่า คุณลุงคะ ขอ pickaxe หนึ่งที่ค่ะ จัดไปนะหนู อืมอืมอืมมันมีแต่ปลาทูอ่ะ อืม pickaxe ไม่มี งั้นรอแป๊บนึงนะหนู เดี๋ยวลุงไปเอามาให้ ขอเปลี่ยนเสียงแบบอือหือเออเสียงนี่ไม่ได้นะ เออเอออือหือ เออ โอเค เออเดี๋ยวเวลาไปแล้ว เออว่ากลับมาเสียงเดิมดีกว่า โอ้โหดีไงอืมไง pickaxe ส่งวิลเลเจอร์ไป โอ้โห ขึ้นมาได้ไงเนี่ย ฮ่า ไอ้นม อะไรเนี่ย ช่วยฉันด้วย ฮ่าได้ของที่นางหนูนั่นต้องการแล้ว เดี๋ยวเวลากลับแล้ว เออ โอเค ขึ้นไป ชึบ โอเค นี่เปิดร้านต่อ อ้าวลุงได้เหรอคะ อันนี้ไป อ๋อเอ้ยอืมรู้สึกหิวกว่า ขอปลาทูที่หนึ่งครับลุง จัดไปไอ้แมว อืม เมื่อกี้แล้วแล้วปลาทูเมื่อกี้หายไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อ่าฮ่ามาถึงแล้ว นั่นไง ชึบ ส่งพันทูไปอ่ะเฮ้ย อืมฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง มากินเหยื่อวันนี้แปลกใจจริง มีปลาเยอะแยะเลย ฮ่าเดี๋ยวเวลาเกี่ยวเบ็ด นี่นะ อาจจะเอ้ย อะไรอ่ะเอ้ย อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮ่าฮ่าได้แล้ว ชึบ นี่แหละ ชี้ขึ้น นี่นะ เปิดโอ้ยหิวปลาทูอาจจะนี่ปลาทูของแก นี่เอาไว้เอาไปเลย เออเออฉันคือเดอะไมบ็อกซ์ฉันมาเดินเล่นเฉยๆฉันขอเพชรได้ไหมได้เลยแต่นี่ โอ้เฮ้ย ชุดเพชรเตรียมเสิร์ฟแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ เช่นเดิมนะผมเป็น ร้อนในอยู่นะผมก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ลิขสิทธิ์โดย The My Box